ตัวน้อย
ตอนแรกนะใบมันเต็มต้นเลยนะ
ๆมันน่ารักมากเลยพี่แอล
อืม อันนี้
นี่
อันนี้อันนี้พูด ฮะไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว แน่พี่ออสน่ารักออก
หนอนหนอนผีเสื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
มันมีหลายขนาด
อันนี้ตัวเล็ก
นี่ไง
อันนี้ตัวเล็ก ถ้าตัวอย่างนี้นะ นกก็กิน
อ๋อเป็นอาหารนกเนาะเลี้ยงเหมือนเลี้ยงไว้เลยนะเนี่ย
เนี่ยน่ารักไง
ฮะ
น่ารักจะตาย
ตัวมันมันจะใหญ่ขนาดไหนไม่รู้เนาะ
เดี๋ยวมันก็ห่อตัวค่ะ
เอาเป็นดักแด้ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นผีเสื้อ
ใช่ ใช่
แต่หน้าตามัน
ไป บ้านหยา
เอ๊ะแล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อุ้ยวันก่อนมีเป็นสิบตัวนู่นพี่ออส
มันให้ เอ๊ะแล้วมันมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
อุ้ยวันก่อนมีเป็นสิบตัวนู่นพี่ออส
มันให้
ไป
เจ๊ส่งไปให้พี่เอ็ด
ส่งมายัง
ว่าไงนะ
มันน่ารักมากเลยพี่
นี่นี่
นี่เห็นไหม
นี
มันน่ารั่กนะพี่ใครว่ามัน
แล้วมันมาอยู่นานหรือยัง
สักอาทิตย์นึงแล้วเนาะ
นี่เหรอ อาทิตย์หนึ่งจากตัวน้อยๆอ่ะแล้ว
แล้ว แล้วไอ้ใบนี่หายไปหมด
นี่พอมันโตอย่างเงี้ย
ใช่
พอมันจะจะเป็นดักแด้แล้วมันกินปุ๊บเนี่ยคืนเดียว
คืนเดียวเหรอเนี่ย
คืนเดียวต้นเนี้ย คืนเดียวแล้วตอนเปิ้ลก็เลยจับมัน เปิ้ลก็เลยจับมันมาย้ายมาต้น